เอาละครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของเซิร์ฟ beta จีนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากิจกรรมล่าสุดที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอ่า skin ตรุษจีนนะ และได้ข่าวว่าจะมีพวก skin ของนาตาย่าบูคองไฮยาเตะมาด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็น skin ที่เท่มากๆเลย ซึ่งนี่ก็จะเป็น skin ของนาตาย่านะครับที่ผมได้ข้อมูลมาล่าสุดนะ ซึ่งก็จะมีชิ้นส่วนให้เราเก็บแล้วก็ไปแลกนะครับ อันนี้ก็สามารถแลกได้หนึ่งอัน แลกได้ห้าสิบสองเลยเหรอ โอ้โห เพิ่มมาห้าสิบสองจริงด้วย แล้วก็เราก็ไปแลกตรงร้านค้านะครับ สองพัน ห้าพัน เอฟเฟกต์ ประมาณนี้ครับ มาดูกันข่าวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นข่าวในเรื่องของระบบการแต่ง skin แต่งท่าเต้นเนี่ยนะครับก็จะดูสะดวกมากขึ้น เห็นว่าเราอยู่ในหัวข้อของการแต่งอิโมจินะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นหัวข้อนะ อันนี้ผมอยู่ในร้านค้านะครับ ด้านขวาก็จะเป็นช่องที่เราจะแต่งนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้เพชรได้เลย เราได้มาแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ซื้อไปเลย นี่เราก็กดแลกเปลี่ยนแล้วก็ใส่ประมาณนี้ ช่องที่สองนะครับ เวลาเราฆ่าฝั่งตรงข้ามหรือว่าคิวฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นนะ ช่องแรกเป็นอีโมจินะครับ ช่องที่สองเป็นเวลาเราฆ่านะ อืมแล้วก็สามารถซื้อได้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับ สองช่องสุดท้ายก็จะเป็นการวาร์ปแล้วก็การวิ่งนะครับอ่าก็จะวิ่งออกป้อมอะไรแบบนี้ โอเค ประมาณนี้สำหรับหัวข้ออีโมจิ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าของอีโมจิเมื่อกี้เนาะ หัวข้อที่สองก็จะเอาไว้แบบเลือกซื้อแบบง่ายๆแบบนี้นะ ก็จะแยกกันเป็นแถบแบบนี้เลยนะครับ การวาร์ป การวิ่ง เอฟเฟกต์ตอนฆ่า ประมาณนี้ หัวข้อที่สามนะครับ ก็จะเป็นท่าเต้นนะ เราก็จะรู้เลยนะครับจากโลโก้เลย ก็จะมีท่าเต้นอะไรบ้าง ก็จะดูสะดวกมากขึ้นนะครับ อย่างของนาคอสนะเวลาเราใส่ skin เนี่ยนะครับเราก็สามารถมาซื้อท่าเต้นแล้วก็มาโชว์แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถึงซื้อไปก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะผมไม่มี skin ซื้อได้แต่ถ้าไม่มี skin ก็เอาไปใช้ไม่ได้สำหรับท่าเต้นนะครับ เราต้องไปใส่ร่างปกตินะ ตัวไหนมีร่างปกติบ้าง อย่างไวโอเลตนี่ก็ใส่ได้นะครับ มีช่องให้ใส่เราก็เลือกซื้อเลยนะครับ มีสองท่าเป็นเพชรหมดเลย โอ้โห โคตรดี ประมาณนี้ครับสำหรับอ่าช่องท่าเต้น มีตัวอะไรบ้างเนี่ย มาหลอด โอ้โห เต้นเท่ เต้นเท่มาก มีเยอะเลยนะครับ ก็ดูสะดวกมากขึ้นนะ มากันในอย่างต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร่างแบบแต่งตัวนะ ก็จะเป็นชุดในการแต่งตัวแต่ง skin เพิ่มเติม ก็จะดูสะดวกมากขึ้นนะครับว่าตัวอะไรมี skin ไหนให้ใส่บ้างนะครับ ช่วงนี้เขาก็ฮิตตัวอะไรอ่ะ ลาวิวปะ ก็จะเปิดหน้าต่างโชว์มาแบบนี้เท่ๆ แล้วก็สามารถเลือกดูได้นะครับว่า skin ไหนสวย อันไหนสวย <laughs> เราก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ อย่างอันนี้ผมก็กดซื้อไป อ่าแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้เพราะผมไม่มี skin นะครับก็เหมือนเดิมเหมือนกับอ่านาคอสเมื่อกี้ ประมาณนี้ครับสำหรับการแต่ง skin เพิ่มเติม ที่จะดูสะดวกและก็ง่ายมากขึ้นนะ เราก็สามารถเลือกดูแบบนี้เลย ก็จะโชว์หน้าต่าง ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ มีหมดเลย เลือกเป็น tank support carry การอัปเดตในอนาคตก็อาจจะมีเยอะมากขึ้นสำหรับการแต่ง skin ให้เข้ากับเกมต้นฉบับ หัวข้อสุดท้ายนะครับเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆก็จะมีสองตัวเป็นซานิสกับวูคองนะครับวูคองก็จะเป็น skin ใหม่ อันนี้ก็จะเป็น skin ใหม่เหมือนกัน ก็จะเป็นเอฟเฟกต์อ่าตอนฆ่าเนี่ยเป็นบนหลอดเลือดอะนะ ไม่ใช่หลอดเลือดหรอกนะครับ เป็นอ่าที่อยู่บนหัวหลอดเลือดนะครับ ก็จะมีแจ้งขึ้นมาแบบนี้นะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะ อันนี้เป็น skin วูคองใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่า <laughs> ยังไม่โชว์เป็นโมเดลว่ะ เออก็รอดู skin วูคองนะว่าจะเท่ขนาดไหนนะร่างคน ประมาณนี้ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวเหมือนเดิม ซึ่งได้มีการอัปเดตห้องแต่งตัวใหม่นะครับ ไอคอนก็จะอยู่ซ้ายมุมล่างนะครับ นี่เลย กดเข้าไปก็จะเป็นหน้าห้องแต่งตัวแบบนี้ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะแต่งตัวอะไรฮีโร่ไหน ที่มีการแต่งตัวได้นะตอนนี้ เราก็สามารถใส่ในเรื่องของท่าเต้นนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดนะที่เราจะเลือกโชว์มาแบบนี้นะครับ แบบง่ายๆแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นของลาวิลนะครับ อย่างของลาวิลนี่ก็จะเป็นในแม่น้ำนะครับ ก็จะมีชุดสีที่ผมเลือกดูเมื่อกี้ การอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะง่ายมากขึ้น เพราะว่าเราสามารถแต่งตัวได้หลายช่องทางนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้าที่ที่เดียวเนาะ แถมระบบในการโชว์ก็น่าจะ ตอบโจทย์นะครับสำหรับเอาใจสายแต่ง โอเค ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ <laughs> ถ้ามีการอัปเดตอะไรก็จะมาบอกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย
Good.